ถูกน้องบังคับให้พากย์คลิป EP.4 จดพากย์ทุกอย่างตามที่เห็นเลยพี่เปิ้ลมันเริ่มกันเลย อุ้ยเปิดมาที่แม่ อยากจะดี
เตี่ยของฉันเอง
บ้านของเราทำการเกษตรทำนาทำไร่ ฉะนั้นนี่แหละภาพลักษณ์งานเกษตร แล้วก็น้องหมาที่น่ารักของเรา กับพี่สาวที่น่ารักมากในการกวาดบ้าน มีฉันอยู่ในนี้ได้ยังไงอ่ะต้องเก็บค่าลิขสิทธิ์หน่อยแหละ อุ้ยแล้วต้นเตี้ยมันจะเก็บค่าลิขสิทธิ์ด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยวไปบอกมันก่อน
<laughs> จะเก็บยันหมาเลยเหรอ
ต้องไปบอกข่าวพวกมันอุ้ยนกเอี้ยงก็ยังมาอยู่ในคลิปว่าเดี๋ยวไปบอกพวกมันดีกว่าว่าเก็บค่าลิขสิทธิ์ได้ ไปละตาชายพ่อเราเดินทางไปทำนา เอ้ยไปใส่ปุ๋ย ชอบพ่อมากเลยอะพ่อตัวเล็กนิดเดียวแต่พ่อแข็งแรงมากนะในการยกปุ๋ยแต่ละรอบอะคือแบบกลับมาหาน้องหมาก่อนละกัน เออกลับมาหาพ่อก่อนกลับมาหาพ่อก่อน แล้วพ่อก็เอ้ยไอ้ดุกดิกก็น่ารักด้วยดี ไม่แต่เราจะโฟกัสที่พ่อเป็นหลักแป๊บนึงเดี๋ยวจะกลับมาหาพ่อแล้วกลับมาหาเจ้าพ่อแป๊บนึงคือที่บ้านเราคือแบบโอ้ย เห็นปะน่ารักอะ
ฉันให้ภาพเสียงฉันไม่ได้ให้ช่องหมา
คือแบบ ดูไอ้บีดิอ่ะผ่านพ่อไปเลยแล้วกันข้ามข้ามข้ามไปอ่ะกลับมาที่น้องสาวฉัน
<laughs>
ทาครีมค่ะกันแดดแล้วก็ล่ะได้เลิกเก็บลิขสิทธิ์อีกแล้วมีการแอบถ่ายฉันที่ฉันไม่รู้ตัวน่ะอุ้ยฉันต้องไปบอกเจ้าอ้วนซะหน่อยแล้วว่าอ้วนเก็บค่าลิขสิทธิ์ได้นะฟุกเธอก็เก็บค่าลิขสิทธิ์ได้นะอุ้ย เจ้าขี้เซาโอ้โหเจ้าอ้วนมาอีกแล้วเนี่ยพวกมันไม่มีความรู้แน่เลยต้องไปแชร์ความรู้ซะหน่อยแล้วให้มันเรียกค่าลิขสิทธิ์กับน้องเราโอ้ย ว่ามันน่ารักว่ะ โอ้ยโอ้ยอ้าวเจ๊แจ้งมาด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยพี่เราก็มาไม่แจ้งข่าวซะหน่อยแล้วเอ้ยกลับมาที่พ่อเราเห็นไหมเอาจริงๆเราจะพากพ่อเรานี่นะกลับมาหาพ่อเราเหมือนเดิมจบเลยแล้วกันเพราะว่าน้องเราตัดคลิปไปหาลูกหมาต่ออีกแล้วกลับมาสู่มกรุงเทพที่เราติดอีกครั้งหนึ่งฉันขอความสุขของฉันเมื่อกี้นี้กลับคืนมาอีกรอบได้ไหม และน้องเราก็เปิดมาที่บุฟเฟ่กุ้งดองน่ากินบอกเลยไปทุกรอบกลับนครสวรรค์ทุกรอบต้องไปร้านนี้ทุกรอบคือแบบดีงามอร่อยมากมีอาหารทุกอย่างมีไอติมด้วยนะไอติมที่เป็นไอติมจริงๆอ่ะมีช็อกโกแลตมีกะทิด้วยแหละคือแบบหมูคือดีอาหารกินเล่นคือเยอะมากอุ้ยเรากลับมาเจอกันที่น้ำเต้าหู้และนมสดยังประทับใจในร้านนี้ทุกครั้งไปทีไรไม่เคยได้กินเลยของหมดจอนทุกรอบเลยเชียร์มี challenge แบบว่าให้ทำตลอดเวลาแต่รอบนี้เรา win ได้กินค่ะเพราะพี่คนที่เดินถัดมาพูดว่าของหมดแล้วครับ เราก็เลยรู้สึกผิด
ไม่ให้
เดินกลับขึ้นรถเลยละกัน <laughs> แล้วก็ยังเหมือนเดิมค่ะน้องฉันก็คือน้องฉันค่ะสั่งของไป10อย่างก็คือ
ไม่มีตังค์
เดินกลับมาขอตังค์พี่แต่เดินลงไปด้วยความมั่นใจที่สุดแล้วก็พี่เปิ้ลมีตังค์ปะคือมันไม่พอน่ะที่พี่ให้มาอ่ะเอาไปอีก300น้องกลับไปจ่ายตังค์ได้แล้วก็ bye bye พี่รอวันพรุ่งนี้นะพี่ค่อยมาซื้อใหม่แต่หนูไปก่อนละอุ้ยสะพานเดชานครสวรรค์คือแบบทุกครั้งจะต้องเจอฝนทุกรอบคือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันชีวิตในวันนี้จบ bye bye